สบายดี สวัสดียามเช้าๆ เด้อพี่น้อง บรรยากาศบ้านบ่าวสุกตอนเช้า Good morning everyone. ป๊าด ຝົນຕົກຫາກະເຊົາ. ເມື່ອຄືນນີ້ພາກັນກິນຈົນໜັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອີ່ຕູ ຕາເວັນບໍ່ມີມື້ນີ້.
ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າໆເດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວໜ້ອຍເນາະ. ຫຼັງຈາກ <laughs> ໄປວັນເກີດບ່າວສຸກແລ້ວເນາະ ກໍພາກັນອອກມາແຕ່ເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກເອົາຖັງນ້ຳກ້ອນໄປໃຫ້ອ້າຍດອນເນາະ ເພາະວ່າຕໍ່ບຸນບ້ານນາໃນ ຕໍ່ບຸນຫຍັງເກາະ
ບຸນຊ່ວງເຮືອ
ບຸນຊ່ວງເຮືອບ້ານນາໃນເນາະ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ກໍເລີຍອ້າຍສີເມື່ອຄືນນີ້ເພິ່ນເອົາລົດບ່າວລອນ ລອນບ່າວລາວມາເນາະທຸກຄົນ.
ຄຳສີຂັບຟອດເຣນເຈີເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເບິ່ງນີ້ ນີ້ ນີ້
ຄຳສີເອົາລົດອ້າຍດອນມາເນາະ ເພາະວ່າມາເອົາຖັງນ້ຳກ້ອນແດ່
ເພາະວ່າມາວັນເກີດບ່າວສຸກເມື່ອຄືນແຫຼະ ກໍເລີຍເອົາລົດອ້າຍດອນມາ ເພາະວ່າເອົາກະຖັງນ້ຳກ້ອນໄປ ເພາະວ່າລົດຂ້ອຍຫັ້ນມັນໃສ່ຖັງນ້ຳກ້ອນບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນລົດເກັງເນາະ ອັນນີ້ລົດກະບະ ເຮົາກໍໃສ່ຖັງນ້ຳກ້ອນເມືອໄດ້ນະ. ຂັບເກຍກະປຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫິງແລ້ວບໍ່ໄດ້ຈັບເກຍກະປຸກນີ້.
ຍາກຢູ່ບໍ່?
ມັນກໍບໍ່ຍາກດອກ ພຽງແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຊິນເຄີຍກັບມັນຊື່ໆ.
ບໍ່ທັນມີໃຜໄດ້ອາບນ້ຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າເນາະ ຊິໄປອາບນ້ຳຢູ່ເຮືອນອ້າຍດອນເອົາຊະ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໄປຊື້ນ້ຳກ້ອນອີ່ຫຍັງໃຫ້ອ້າຍດອນເດ້ ຕຽມຂອງຢູ່ຂອງກິນຊ່ອຍເພິ່ນ. ຊິໄປແວ່ຊື້ນ້ຳກ້ອນຢູ່ໃສນີ້?
ຢູ່ທາງອອກນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ທັນມີໃຜຕື່ນເນາະ ມີແຕ່ບ່າວສຸກຕື່ນກັບຄຳສີສາວໜ້ອຍ. ຄຳສີມາຢູ່ພີ້ກໍຈົນວ່າເປັນຄົນທາງພີ້ເນາະ.
ຄຳສີ ໂອ້ຍ ຕ້ອງອອກໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອ້າຍດອນລາວຢາກໄດ້ຖັງນ້ຳກ້ອນ ແລ້ວກໍໃຫ້ເມືອເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຖ້ານະ ມັນບໍ່ມີໃຜເດ້ຢູ່ຫັ້ນ.
ແມ່ນແຫຼະ ລາວເຮັດຫຍັງ <coughs> ກະປຸ້ນບໍ່?
ກະປຸ້ນແດ່ ຊື້ຊີ້ນງົວແດ່ລ້ານໜຶ່ງ ກໍຫຼາຍເຕັມໝໍ້ໄງ
ປີ້ງສຳລາເນາະ.
ເອົາງ່າຍໆ ສ່ຳວ່າຂ້ອຍເຈົ້າພາບນະມື້ນີ້ນະ ຢູ່ດ້ານໃນອະ.
ໂອ້ ອ້າຍດອນເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າເຮັດ.
ເອີ
ສ່ຳວ່າເຮືອນເຈົ້າເນາະ.
ຊ່ອຍກັນແຫຼະ.
ກໍຊິມີອາກອຍ ອາລິຕາ ອາລິຕາກໍລົງມາເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກ ນ້ອງລັດ ບ່າວຄຳແສງ ທີມງານ ຄົບທີມງານພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິໄປຫຼິ້ນເຮືອນບ້ານອ້າຍດອນເນາະ. ຈັກໂມງເຂົາເຈົ້າຊ່ວງ?
ໂອ້ຍ ມາເຂົາເລີ່ມແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເກົ້າ ນີ້ຕອນກຳລັງ 9 ໂມງປາຍ. ເອີ ອາຍເຂົານະເນຍ. ເອົາແລ້ວ
ລົດບໍ່ຊິນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດາວສອງສາມເທື່ອແລ້ວ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປ ດຽວເຮົາໄປແວະຊື້ນ້ຳກ້ອນ ແລ້ວກໍໄປເຮືອນ.
ຂ້ອຍຂີ່ມາເມື່ອຄືນຄືບໍ່ດັບວະ ຕື່ນເຕັ້ນຈະຂີ່ຊະເນາະ.
ตัดผ้ามาเด้อพี่น้อง
มาชิมหมูอบก่อนพี่น้องเอ้ย
ไอ้ซีเฮ็ดอบไว้แต่เมื่อคืนเนาะค้างไว้
ก็เฮ็ดไว้แต่ว่านเนี่ยนี่
ว้าคักอะดีเปื่อยเนาะ เอามาหอนเฮือนไอ้ดอนนี่เด้อพี่น้อง
แปลว่าซีนงัวมาเมื่อวานนี่กับไอ้ดอนเนาะแล้วก็ มาแล้วก็ครับซีก็เอากระดูกมันมาซับมาเฮ็ดอบไว้ต้มไว้แต่คืนนี่ให้ผู้ดีซำนี้ผู้ดีเปื่อยเลย
นี่พี่น้อง
นี่หน่อยนี่
ว้าคักอะดี
มึงซีมึง
อบ
จักแซ่บบ่แซ่บ เค็มนิดนึง
พอดีขอกินกับข้าว
แต่พอดีแหละ
หรือว่าเอาน้ำเติมมาหน่อยหนึง
ก็ได้อยู่กัน
เอาน้ำใส่หน่อยหนึง เดี๋ยวเราสิปิ้งสำลากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องซะหน่อยสิอาบน้ำกันเช้าถือค่ะ
ท่านอาบน้ำแต่พี่น้องต้องตื่นนอนนี่ก็ไปวันเกิดบ่สุก
ตื่นมาบ้านบ่สุกแล้วก็มาพี่เลยซะหน่อยก็เดินมาอาบอยู่นี่เลย พี่กับบ่นี่เลย
พูนสิอยู่ในตู้เลือกเอาตัวแซ่บๆพอจะไปสตาร์ทรถไว้ก่อนให้มันสาก
พริกให้แล้วก่อน
หมอแบตรถก็ตายเออมีแต่แนวเว้ย
แม่น้ำคิงใส่กับแกงข้าวปุ้น หยอกเพิ่นเนาะ
ฮะอยู่นอกติ
ว่าผักเพิ่นเตรียมไว้แต่มื้อวานนี่พุ่นเนาะ
เราเห็ดผู้เดียวเราจักรบาบแม่นางคิงบ่ไปซอยเราแต่เพนเมื่อวานนี่จนค่ำจนมืด
ข้อยก็ว่าสิมาแต่ต้องนัดเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ด
บ่มีใครมาซอยเราเลยแม่นางคิงเราเฮ็ด
เพิ่นว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ตอนเช้าน่ะบ่ทันดอกเขาว่า ก็เลยว่าแม่น้ำคิงเฮ็ดแล้วก่อนไปเดี๋ยวสาวน้อยอาบน้ำก่อนพี่น้อง
ไปมึงรถมัน
จังสิหาปิ้งซี้นกินข้าวเช้านำกันเนาะ บุญบ้านไอ้รอนมาเด้อมากินกับปุ่นพี่น้อง ผักเพิ่นนี่ก็งามๆป้าครบสุดเป็นเฮ็ดท่าไว้ แล้วล่ะบ่
ทางปิ้งอันนี้พี่น้อง เครื่องเคียงสิเฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดหยัง เจียวเพียฮะ โอ้อีสังนี่
มาเพีย
มาเพียนี่คือมีแต่น้ำ
ก็เพียนะ
คือตอนใหญ่แท้ โอ้ยเสียที่สิผักเอา ใส่ดอนละปีกสิ โอ้ยผม อาบน้ำแล้วได้พี่น้องสิไม่ได้สิ นี่ว่าแจ่วเพีย
แจ่วให้ดอนเฮ็ด
หยาบ
ยามแล้ว ง่วงเฒ่า
อันนี้จะเฮ็ดแจ่วเพียนะพี่น้อง มาคือกินข้าวก่อนเนาะก็หิวข้าว ไม่ว่าไอ้สิเฮ็ดแจ่วก่อนพี่น้อง นี่ว่ากินข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ้า
สูตร YouTube นี่
เดี๋ยวสิซีบข้าวปุ้นก่อน มาพี่น้องวันนี้สาวหน่อยสิซีบ ข้าวปุ้นฝีมือแม่น้ำคิงเนาะดี แม่น้ำคิงเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สิซีบเบิ่งเด้อว่าสิแซ่บส่ำใด
เออ ครั้งแรก
ถือให้ข่อยแหน่ มาพี่น้อง
ครั้งแรกครั้งแรก
เออจะกับกูนี้
ปลา
คนอยู่บ่
ผักกะลีคุณโพดดูได้นี่ จะเสียไปดิ หนากันเป็นตะเพชรอยู่บ่เนาะ เฮ็ดเดี่ยวเฮ็ดไปที่บ้านบ่
จะมาฮักกับว่าใส่น้ำหนาบาง นี่แหละสวยๆนี่
นี่พี่น้อง เดี๋ยวหาสิมาซีมก่อนเดี๋ยวเอาบวงเอายังก่อน โอ้มากับซีกับรถ เรื่องเท่เนาะ
เออสอแต่น้ำรถเนาะแต่ละมือเนาะ กินอยู่นอกบ่
เออกินที่นอกก็ได้
มาสิ ถ้ามีแขกมีคนเนาะ จอมันดับบ่เป็นหยังเนาะ ถ่ายเด้อเดี๋ยวนี้เขาปิดจะได้เด้อ
เออไปได้ก็ได้ไป มา นี่พี่น้อง เฮามาก่อนเบาสอกเบาซุกก็สิซีมกับปุ่นแม่น้ำขิงก่อนซะ รถไอซีก็ บ่อันนั้นสตาร์ทบ่ติด ที่นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาซีมค่ะเราจะมาซีม เบิ่งเขาสิซีมให้ ผ่านอยู่บ่ ของดัดเพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าจะสิเฮ็ดตอนเช้าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดซอย ก็เลยว่าแม่น้ำขิงน่ะเฮ็ดแล้ว
อย่าอันบ่ทันเข้าอันนั้น หนึ่งสอง
จะกินแล้วบ่
นี่ไปได้ของอย่าง
ใส่ผักหลายๆจังแซ่บพี่น้อง บุญบ้านหน้าในเด้อผู้ใดอยากกินกับปุ่นมาเด้อ นี่ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
ไม่จะได้
เบิ่ง ย่างหน่อยหนึ่ง
จ้างเนาะ มัน เป็นแบบ
เอา เกลือใส่ก็ได้ก็หรือน้ำปลาก็ได้
มันเด็กพอ
พอแล้ว ข้อยบ่มักปานใดมันข้อยมักแบบออกนัวๆอันนี้มันอยากจางแต่ว่าโอเคแล้ว แซ่บพี่น้องแต่ว่าจางหน่อยหนึ่ง
ที่แต่น้ำแกงไงแบบว่าเฮ็ดน้ำแกงก็ได้เนาะ พอดี
ก็เข้าไปใส่เลยค่ะ
โอเคเลยค่ะโอ้ยย่างไปกับบ่เป็นคนลายก็ได้ แย่กัน
แม่น้ำขิงเอาอันนั้นใส่ก็ได้น้ำปลา
ปลา
น้ำปลากับ
ชอบชอบ
อันนั้นก็ได้
โอ้ยไก่
แซ่บอยู่นะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ชิมกระปุ่นก่อนเช้าจักหน่อยจังสิกินปิ้งสำละ
ตอนนี้บ่าวซุก กับมาตู้เลยเนาะพี่น้องเนาะ น้องตีด
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
น้องปานีฮะ
พาทีมงานมาตูด พาทีมงานมาตูดอ่ะ
ยังเบาแสงน้องลัดปะก้อยลิต้า
บ่าวเพิง
มาน้อย
<coughs> บ่ได้น้อย
อัน
น้องอันอีก
จักหน่อยมากกำลังอาบน้ำพวกนั้น
คอยส่วนพวกคอยมาแต่เช้าเลยทุกคนมาเอาซื้อน้ำแข็งแล้วก็มาเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยัง มาซีเบิ่งอบนี่แซ่บเซ้ย
ทำชี้ได้เห็ดอบ
จับบ่อบเนี่ย
ไปแซ่บอยู่บ่
อันน่ะกิน
ไปเฮ็ดซีมด้วย
ชิมกับ
เชื่อมครับ
อยากกินสิ่งชำระกับไปปิ้งเอาสิ่งในโต๊ะ
เออไปปิ้งที่สู
นี่เด้
กินอีก
ตอนนี้เนี่ยคนยังบ่ทันหลายดอกตอนนี้จักโมงแล้ว
เออถากเข้ามายังเห็ดก็ได้
จักโมงอะไรดอน
ฮะ
จักโมงแล้ว
บ่ายโมง
บ่ายแล้วประมาณบ่าย 3เด้อ
ตั้งแต่วันหยามไปนะ กันเอาชำระแบบบ่ซุกปานใดหั่น
ตอนแรกเข้ามาเพราะว่าอยากลงไปถ่ายคลิปที่ลุ่มนะเนาะ
อ่อน
ประมาณ3 โมงนี่
คุณจังแซ่บแป๊บเดียวเข้ามา
คนเต็มเลยนี่
นั่นแหละก็เดือด
มากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องนะบุญบัตรนาในมื้อนี้ ข้อยสิมาเป็นเจ้าภาพแล้วข่อยมื้อนี้
แต่ภาพนั่น
เจ้าภาพเด้อนี่เด้อ
ภาพนั่น
เอาผ่าปะเนี่ย
มื้อนี้นะเขาวาดมื้อนี้เขาหุ่นวาดนี่ ปกติอยู่แต่หน้า
ตีอยู่หน้าเนาะไพ่เฝ้าหน้ามากเนี่ย
คือผู้เฒ่าแล้วเนาะแบบว่าปกติอยู่ไร่อยู่นาแล้วบัดมีบุญมีศีลเลยเข้ามาอยู่บ้านจังซี่นะ
เออ ปลางัวปลาควายและสิงัวอยู่หั่น
ไปตัดหญ้าให้งัวเลยบ่
บ่ปลามันจ่อยซ้ำมื้อเดียวมันบ่ตายหรอกมื้อเดียว
โอ้ตายโลด ไปพ่นเข้าเมื่อวานเนี่ยคิดว่าสิได้อันนั้นเฟืองมาให้งัว
เออ มันสิได้เพื่องไปพ่นเขาว่านี่โอ้ บ่ได้พ่นซักฝนตกซัก
ไปเราฝนตกห้ามซ้ำอะโก้
เพราะว่ายุคขี่รถมาว่านี่คนตกมาแห้ง
เสียดาย แล้วแต่ก็ได้เพื่องไม่งัวเด้ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อสิตัดเลยนะเขา เผาปล่อยงัว
หลังจากอันนั้นวิทย์บุญส่งเฮือนี่ก็สิสุกนะเขาตัดได้แล้วก็ว่า
ตัดเลย
เหลืองหมดเลย
ที่เฮ็ดข้าวเมาปะเฮ็ดบ่ติ
เฮ็ดข้าวเมาแกนเบิด
คือจังเห็นมันพวกเหมาอยู่
มีอยู่ดอกตัวบอลเห็ดหมอไปแถวปลายนา
นี่อีล็อกแถบใบหน้า ไป
ไปบ่
เหยียบอยู่ใช่เหรอ
โอ้ยมือบานกูพูดแล้วบ่อยากเนาะ
<coughs> ไม่ค่อยจะได้ว่าเขาเหมา30ออกเนาะเผื่อไปตั้มเขาไปตั้มบ่วะ
อืม
ตำ
มันบ่แตกบ่ละประเดี๋ยวนั้น
อันหลายคนไปหูดเอาอะไรอยู่หรอ หูดแบบคือสาวลอยเห็นบ่
โอ้ยเกี่ยวเอาเลย
พูด พ่วง
มาแล้วก็หูดเอากระตาหูดหูดเด้อบ่ต้องเกี่ยว
เกี่ยวกับมัดใส่กระสอบ
เอาหลายคนมาแล้วบอกว่า
มันจะยากนะ
แล้วพี่น้องก็สิเปิดเพลงสร้างสรรค์บรรยากาศตามอัธยาศัยก็ได้มื้อนี้ได้มื้อนี้ไอ้
อืม
ถ้ากันเฮ็ดไปว่าจุเฮา
ดอนก็
ออกพรรษาได้เหมือน
ออกพรรษาได้มื้อนี้
มันก็ได้คอนเทนต์
ประเดิมเหล้าขาวแต่เมื่อวานนี่แหละ
เชื่อแต่ง้ออย่างงาบนะนึง
ซีนงัวกัน สามน้อง ไอ้จันว่าบ่เท่าปานใดว่าซำแม่บักเอ งัว
<laughs>
เอายังกับพี่ดึกไปเทียบจะแล้วมั้ง
แต่กันรถ
มาครบหน้าครบตากันเนาะพี่น้องวันนี้ ก็ไอ้ซีจะบ่เอื้อม น้องรัดไอ้แซงก็มาเบิดแล้วเนาะพี่น้อง
เอาเลย มานั่งแทนที่
เฮ้ย เอาเลย ไปนั่งเบิ่งคุยซะ
โอ้ บ่ได้ฟังเพลงเลยนะ
อลิตาไปไส สิพากันลงวัดบ่
ค่านั่นเต้า
กินข้าวแล้วเนาะ
หาหยัง
มันดึงออกบ่ได้ มันติดอันนั้น ติดกะโหลก
บ่ เอาเตาตัวนี้นี่
เอาพอบักซุกไปใส่ซะ
เตาหน้าบุญนี่ จูนเลี้ยงเลย
เออ น่ะ อยู่นี่ก็ว่าอยู่นี่นะ งัดเอาอยู่ไหนสิ เออ
บ่จัก
ป้า น้องรัด ข้อยตักน้ำแกงข้าวปุ้นคือบ่เห็นตอนตีนไก่วะ เอา ข้อยกินคือบ่มีตีนไก่ ข้อยตักบ่จ้ำซะ ป้า กินไหมซะ ป้า ถ้าบิดข้อยสิ มันจาง
เด้อ หน้าข้าวปุ้นเด้อ ใส่น้ำปลาเด้อ
จางหน่อยหนึ่ง
น้ำข้าวปุ้นยูทูบจ้ะ
น้ำข้าวปุ้นเบิ่งยูทูบ
เออ
ไอ้ซี่เฮ็ดให้กินแหน่กว่า
ติดต่อมาใหม่เนาะ กินนี่แหละ
ข้อยกินมันบ่ทันมีตีนไก่ตอนนั้น
เออ มึงเอาหม้อปรุงรส หม้อน้ำข้าวปุ้นน่ะพอแหละ
บ่ใส่ข้าวปุ้นเด้อ ใส่แต่ผัก
ผู้กว่า ผู้กว่า
เออ ฮู้ ถิ่มลงอ่าเลยนะ
น้ำข้าวปุ้นต้องให้มันเย็นๆ จั่งแซ่บ
เย็นหรือมันเค็มเนาะ
ข้อยบ่มักได้น้ำร้อนๆ เพราะว่าใส่ผักมันยุบ
เอากินตอนก่อนพวกเมาโตก็ได้ยังเย็น
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
น้ำแบบกระป๋องกระเปียก
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง มันจะจางหน่อยหนึ่ง กินแล้วก็สิพากันลงไปบุญเนาะทุกคน ไปเบิ่งเขาขายของขายเครื่อง
อุตส่าห์เฮ็ดให้เจ้ากินนำเลยนี่
เออ เฮ้ย ใช่ไหม เบบี
ไป คลิปนี้เฮาก็สิลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้สาวน้อยนี่เด้อ หากะตื่นนอนเสียงแหบ เสียงบ่มีเลย
เนี่ยกูร้อนเลย
บ๊ายบายในที่สาวๆ
พอนนะ